สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี วันนี้เฮาสิแกงปลาเนาะ เอาบวบลงก่อนพ่อแม่พี่น้อง แกงปลาตอนเที่ยง ตอนนี้ก็เอาเอาบวบลง พักกันนั้นเบิดระบพักบัวอยู่ในนั่นนะ
ยักได้เหรอ
อยู่วัน ในตู้เย็นนะ
บริใส่นะมึง
มาเบิ่งรถจอง เปิดฝาหม้อเนาะ อยู่หมองเก่าหมองเดิมพ่อแม่พี่น้องเพิ่มเติมคือแกงปลามันนี่พ่อแม่แกงหน่อไม้ เอากระสิแกงบวบก่อนเนาะ แกงเครื่องมันก่อนพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ แกงเครื่องมัน ให้เครื่องมันสุกก่อนเนาะแล้วก็จังเอาปลาลงบ่มันจังบ่คาวเนาะ แหละ ในครัวเฮากับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันแม่ครัว แม่ครัวเห็ดป่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็แดดเนาะฝนนี่ก็ได้อารมณ์มันนี่ก็ได้อารมณ์ฝน เบิ่ง เป็นเห็ด ป่า ป่ายังเนี่ย
ปักคอ
ปลาคอบ่ฮ้อนแดดบ่
ห่อนอยู่
อดเอาติ
อดเอาได้หิวเขา
มันมันบ่มีครัวเนาะพ่อแม่พี่น้อง
หิวเขาอดเอาแดด
แดด สะท้องก็ฮ้อนแดด แต่มันกระแดดเดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็บดเนาะเพราะว่าเดี๋ยวก็ฝนตกเดี๋ยวก็นั่น เฮามันบ่มีเฮือดครัวก็จังซี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสะท้องสิ ตอนมันแดดเนาะเดี๋ยวสะท้องสิเอาอันนี้ก่อน เดี๋ยวสะท้องสิ เผาขยะก่อนมันยังบ่แห้งดีดอกพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าสิ สิอัน จูดไปเนาะว่าเผื่อมัน ญาติฝนมันตกอีกนะเพราะว่ามันหยดนี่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 อยู่ ฝนหยาดนี่นี่อยู่เนาะ โอ้ ผัดห่อนก็ห่อนเกิน แท้จริงคือฝนตกอยู่เนาะ โอ้โอ้โอ้ ห่อนแห้งห่อนแห้ง
มันเอาเลย
มันนี่บ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวครับ ผักบัวเพิ่น มันแดดปานยังพ่อแม่พี่น้อง และคนบ่มีเฮือนครัวนี่ มันแดดก็ต้องสู้ ห่อนแห้ง รอให้มันพดก่อนเนาะรอแบบว่า ปรุงรสเอียงให้มันเรียบร้อยก่อนแล้วก็จังสิใส่อัน เอียงใส่ปลาลงไปเนาะ อันนี้ก็น้องสาวเฮ็ดกิน วันนี้เพิ่นมาเฮ็ดหัวซอยปลาจอยเนาะ มาเฮ็ดหัวน้ำปลาจอย จอยก็ได้เอาปลาให้ปลาพอเพิ่นเอามาให้เนาะ
ก็บ่เด็ด
ปลาพ่อเพิ่นเอามาให้เพิ่นก็เลยเอามาให้แกงเนาะ ปลาคอ ภาษาไทยก็ว่าปลาช่อนเนาะ ห่อนแห้งอะไร
เอ้า
จนเก็บเสื้อผ้าเดี๋ยวก็หยดปอกเดี๋ยวก็หยดปอกปนก็ได้ แจ็คเป็นบางอารมณ์รีเรา อารมณ์กับฝนตก เดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็บ่ตกอยู่เนาะจักสิว่าจังใด
ตัวนี้สิเอือบปิ้งให้ลานก็
โอ้ หลานสาวก็นอนรับพ่อแม่พี่น้อง
นอนมันไปแน่ โอ้ยผงนวดเจ้า
ไปพดพดหรือยังเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งก่อน โอ้เดือดแล้วเดือดแล้ว เดือดแล้วเนาะ
ซุปเอาไป
เดือดแล้ว เดี๋ยวบวบสุกแล้วเขาก็เอาปลาลงบ่
อืม
เอาปลาลงเอามัน
ต้องเปื่อย
ผักลงเนาะพ่อแม่พี่น้อง ให้บวบสุกก่อนเพิ่นว่า ปิดฝาก่อนเนาะ ตอนนี้ก็เดือดแต่เนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่สิเอาปลาลงบัดนี้ เอาปลาลง
ปลาคอน้อย
พอเอาลงแล้วก็สิปิดไว้บัด เอาผักบัวผึกใส่เนาะ ได้ซิมรสชาติมันนะบ่
ซีม จะปากกับมัดมาก
ผักกับบหลายเนาะพ่อแม่พี่น้อง หยิกหยิกหยิกมันลงแล้วก็ มีผักหลายก็สิคักกว่านี้เนาะ ปิดฝาไว้บัด เราก็รอมันเดือดอีกบัดนี้ก็คือว่ารอให้ปลาสุกเนาะเพราะว่าเราสิบคนมันพ่อแม่พี่น้องถ้าคนมันสีอัน มันสิข้าวเนาะ โอเคเดี๋ยวไปเบิ่งตอนกินบัดนี้พ่อแม่พี่น้อง
เปื่อย
ตอน ตอนนี้ก็แล้วเป็นที่เรียบร้อย ตักใส่ถ้วยมัน หอมห่อยๆ แหวงไข่ทิพย์เนาะ
ปลาในเท้าคนน่ะมันสิเปื่อย มันคนกัน
มันเปื่อยมันก็สิบ่แซ่บเนาะ
ทิศไปใส่
ก็
มันสถิต
ก็ไปเล่นมาเคยโรงเรียนจ้ะ
โดยลูก
ทุจ้าก่อนทุจ้าก่อน
ทุจ้าแน่ลูกล่ะทุจ้าแน่
ทุจ้าก่อนแล้ว อืม
อีหลานนอนหากระตือมาลูก โดย อ้ายไปกินข้าว
กินข้าวเพิ่นน่ะก็จะไปกิน
ให้เรากินข้าวหน่อย
ก็จะไปกินอยู่ไส
เอาหมอนไว้ในลูกล่ะ
ก็จะไปกินอยู่ไส กลางเฮือนกลางซ่านเป็นไร
ปิ้งปลาแล้วไม่ลูก
เก็บไว้แม่ลูกมอนนะใครบอก นิ้ว เก็บมอนไหม เบิ่งเอาพ่อแม่พี่น้องบ่มีอย่างหลายของกินก็ได้ มี มีซ้ำนี่ก็ว่าดีแล้ว แกงปลา เดี๋ยวเดี๋ยวสะท้องสิ ชิมเบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ต้มปลามา
อืม เอาติ๊บข้าวมาดูนิ้ว โอ้สดมันห่อนพ่อแม่พี่น้อง อืม
มาลูก อืม
อืม
แม่ปิ้งปลาให้เจ้าได้ลูก
กิน
อืมลูกอยากกินข้าวบ่เนี่ย
ข้าวบ่
นี่นี่ นี่แม่มาป้อนอืม
ตอนนี้ก็ กินข้าวเนาะพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อ มื้อนี้สาวทองบ่ได้ถ่ายให้เห็นหน้าเนาะเพอสาวทองถ่ายกล้องหลังพ่อแม่พี่น้องมา เอามือจับเอาน้องมานี่ หลานน้อย กินข้าวบ่ โดยแอบไปสิเออ กินได้ไหม กินไหม อืม กิน กินแม่โตเกินยัง แม่ป้อน
ถามแม่บ่ลูก
อืมถามแม่ป้อน กินเองบ่เป็นบ่ อืมคนน่ะ
เพชรเพชรเจ้าก็จะกิน
นี่แหละกินตัวนี้แหละ
นี่กินแต่นี่แม่ป้อน แม่ป้อนโอ้กินเก่ากับปิ้งหมูได้
กะสิสั่นนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องจะต้องบ่มีไม้กันสั่นเนาะ
เอาลูกไปกินมั้ง ถ้าลูกอยาก อ่ะเธอกินเองลูกอ่ะอืมมองไง
อืม บ่ได้เด้อแบบนี้เด้อ
ฮึบ่
หืม
ฮึบางก้นจะกลับ กินได้ไหมลูกล่ะ
กินแม่เขากินแม่
กินไหมคะลูกกินเองก็ได้ค่ะมอยไม่ป้อนก็ไว้ อืม
แซ่บบ่
อืม
ปลากระป๋องก็มีฮะ
อืม
ปลากระป๋องมันป้าจอยเอาให้มัน
กินเบิดเลยมือ
ยังไม่ได้กินได้ สดนะพ่อแม่พี่น้องมาก่อน
เค็มคำเปรี้ยว
กินน้ำ
เลย
กินน้ำบ่แม่นะพยานั้น
เนี่ยเอาน้ำตุ๊กให้ลูก
พยายามติดคอแม่เพิ่น
อืม เอาขวดค่ะ
กินกินน้ำบ่แม่เพิ่นว่า
ให้มาขวด โดย แนะนำแดงกับขนมมาลูกละป้าจอยเอาให้เอาลูก กินน้ำไหมลูกอยาก หืมนี่ขนมนะกับน้ำแดงค่ะ น้ำทองยางค่ะลูก
ฮ้อนๆเนาะ
อืม
น้ำส้มใช้น้ำส้ม
น้ำแล้วอ่ะ อืม
กินดูสดให้ป้าบ้างเนาะค่ะ
ไปบ้านเลยมาแกง
เพชร
เฮ้ อืม
ตื่นเพิ่งตื่นแต่นอนเนาะ น้องมิว
ยังดีเนี่ยเพิ่นเพิ่นนอนไม่เห็นเวียก รู้จักไหม ใจเด้อ เจ้าไว้พร โดย นี่เด้
โดยมาสองครั้งนะ
นี่ลูกกินอันนี้ก็ได้ในลูกไปกินข้าว ให้ให้
บ่แช่ตู้เย็นให้มันจังแซ่บ
แช่ตู้ก่อนบ่ลูก
กินค่ะ
นะลูกก็กินนมปังกับนมค่ะไหม
โอเคพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้เดี๋ยวสาวทองก็สิไปจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะเพราะว่า ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวทองคือเก่าพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็ สาวทองกับน้องๆกะศิลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้สาวทองกะสิกราบคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดจุกโกจุกคนเนาะ
สบายดี
มิวไปใช่นะ
ทุจ้านั่นลูกหล่ะทุจ้าไว้ไว้มาพี่มาพี่
มาสบายดีก่อนมา
มาพี่มาสบายดีอยู่พี่ อ่ะสบายดีก่อนสบายดี
สบายดีเด้อนะโดยเนาะ
เจ้าไว้พร